BP Channel ครับต้องแสดงความดีกับเกมแรกนะฮะประเดิมสนามได้อย่างสุดสวยเลยสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับก็เริ่มเปิดหัวอย่างเร้าใจด้วยการถล่มชนะติมอร์เลสเตไปหายห่วงครับ6-1นะครับก็ได้ประตูจากการทำแฮตทริกนะฮะ ของเจ้ามิกยศกรบุรพานะครับแล้วนักเตะอื่นก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะเล่นได้สนุกนะ entertain แฟนบอลอย่างที่โค้ชวังธวัชชัยบอกเอาไว้นะครับในเกมแรกนี้นะฮะคือแมตช์นี้แรกๆมันจะดูตื้อหน่อยนะแต่ว่า ช่วงท้ายครึ่งแรกมันมีการเปลี่ยนตัวเอาอิกราสสันหลนลงสนามไปแล้วก็เป็นตัวจุดระเบิดในเกมรุก ทางด้านริมเส้นได้เป็นอย่างดีทะลุทะลวงจนตีมอร์เนี่ยทำนกแตกครับโดนยิง 1-0 แล้วก็มาโดนยิงเพิ่ม 5 ลูกเลยครึ่งหลังอันนี้ผมต้องชมโค้ชวังนะที่เขาสามารถเปลี่ยนตัวใช้แท็กติกเหมาะสมกับทรัพยากรที่มีแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนนักฟุตบอลที่เป็นตัวรุกดีๆเนี่ยลงสนามไปนะครับ C4 ก็น่าคำยกก็ลงไปนะครับ นักเตะอย่างธนาวุฒิโพชัยอะไรเงี้ยก็ลงไปทุกคนก็ทำผลงานได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะฮะเสียดายนิดนึงก็ถือท้ายเกมมาเสียสมาธิไปเลยเสียลูกตีไข่แตกไป ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าชนะเกมนี้ก็เป็น3แต้มที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วเรามีเวลาพักอีก 9 วันนะครับก่อนที่จะเตะเกมที่2กับสิงคโปร์ในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับซึ่งตอนนี้โจทย์ของทีม ชาติไทยเนี่ยมัน ไม่อยู่ที่ขุมกำลังนะมันอยู่ที่การที่ rotation นักเตะ แล้วก็ ต้องลุ้นด้วย ว่าหลังจากนี้คือเขาจะปล่อยนักเตะตัวหลักอย่าง C4 นะครับ กับอิกลาสเนี่ยกลับสโมสรไป เพื่อไปเล่นไทยลีก สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าจะกลับมาใหม่เพื่อเล่นกับสิงคโปร์นะครับต้องลุ้นนะครับว่าอย่าให้สองคนนี้ได้รับบาดเจ็บ รวมถึง กอล์ฟเสกสรรลาตี ซึ่งจะต้องเล่นกับ ระยองไปบุกลำพูนนะครับก็ยังให้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับจะได้กลับมาประกอบร่างกัน ในเกมที่2กับสิงคโปร์ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเรายังรักษาฟอร์มแบบนี้นะครับมาตรฐานการเล่นแบบนี้ เราก็มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็มองไปถึงรอบ ตัดเชือกนะครับแล้วก็รอบ ชิงชนะเลิศเพื่อคว้าเหรียญทองนี้ที่รอคอยมาเกือบ9 ปีให้ได้นะครับอ้าวเชียร์กันนะครับแต่วันนี้นะฮะ ก็จะมีฟุตบอลหญิงด้วย ลงสนามเป็นเกมแรกเจอกับสาวอินเหนาอินโดนีเซียเอาใจช่วยลูกทีมของโค้ชหนึ่งฤทัยสาวทองเวียนนะครับให้ประเดิมเกมแรกบอลหญิงนี่เราก็ไม่ได้ เหรียญทองมานานแล้วเหมือนกันครับเอาช่วยครับไทยแลนด์สู้ๆครับ